ที่แม่เฟืองพยายามขัดขวางไม่ให้สองคนนี้สนิทสนมกันก็เพราะว่ากลัวความจริงจะถูกเปิดเผยใช่ไหม
ความจริง ความจริงเลยเหรอแม่
คุณบุกหงาพูดเรื่องอะไรฉันไม่เข้าใจ
อย่ามาทำไขสือนะแม่เฟืองก็รู้อยู่แก่ใจว่าฉันหมายถึงเรื่องอะไรแม่เฟืองไม่อยากให้ลูกรู้กำพืชของตัวเองว่ามีพ่อเป็นใคร
คุณบุกหงารู้เหรอคะ ว่าพ่อฉันเป็นใคร
ไม่รู้แล้วฉันจะพูดหรอ ว่ายังไงล่ะแม่เฟือง จะให้ฉันพูดหรือจะพูดเอง
ฉันไม่รู้จริงๆว่าคุณบุกหงาพูดเรื่องอะไรอยู่ เรไร กลับบ้าน
ฉันไม่ให้กลับ เรไรเป็นลูกของคุณหลวง เป็นเจ้าของเรือนร่มงิ้วที่แท้จริง แม่เฟืองจะปิดบังทำไม
จริงเหรอแม่
ไม่จริง ไม่จริงไม่จริงนะลูก คุณบุกหงายังคงสติไม่ดีเลยพูดจาอะไรไม่เข้าท่า
ฉันสติดีทุกอย่างแล้วรู้เรื่องนี้มานานแล้วด้วย แม่มาลัยเป็นคนบอกฉันเองหรือว่าแม่เฟืองจะหาว่าแม่มาลัยโกหกฉัน
จริงหรือเปล่าแม่ ตอบฉันมาสิแม่
ไม่จริง เรื่องไร้สาระทั้งนั้น เรไรกลับบ้านนะลูกกลับบ้าน กลับบ้าน ฉันไม่อยากให้แกเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับไอ้สมบัติบ้านนี่ เรไร ที่แม่ทำไปเพราะแม่หวังดีกับแกจริงๆนะ
หวังดี หวังดีจนพวกเราต้องมาหาเช้ากินค่ำทนลำบากลำบน ทั้งทั้งที่พวกเราอยู่อย่างสุขสบายก็ได้ ทั้งทั้งที่ฉันอยากเรียนหนังสืออย่างที่ฉันอยากเรียนก็ได้ ทั้งหมดนี้มันหวังดียังไงเหรอแม่
แกไม่รู้ว่ามันมีคนตายมาแล้วกี่คนเพราะสมบัติบ้านนี่ ฉันไม่อยากให้แกไปยุ่งเกี่ยวกับมัน
ทำไมหนูจะยุ่งเกี่ยวกับมันไม่ได้
แม่ฉันเจ็บฟังแกพูดเข้า ความโลภมันจะทำให้แกตาบอด แม่ไม่อยากให้แกเป็นคนโลภเห็นแก่สมบัติ จนแกไม่สนใจว่ามีคนตายมาแล้วเพราะมันกี่คน ใช่ สมบัติทั้งหมดมันเป็นของแก แต่แม่ไม่อยากให้แกไปยุ่งเกี่ยวกับมันแม้แต่ปลายเล็บ
แม่เห็นแก่ตัว
แม่ไม่ได้เห็นแก่ตัวแม่เห็นแก่แกนั่นแหละ พ่อแกมันมีดีแค่สมบัติ ที่เหลือมันไม่มีอะไรดีเลย เป็นแค่คนชั่วที่เก่งแต่ใช้คำว่าบุญคุณบีบบังคับคนอื่น คนพันนั้นฉันไม่อยากให้เป็นพ่อแกด้วยซ้ำ
ถ้าพ่อชั่ว ลูกก็ชั่วพอกันนั่นแหละ ถ้าแม่จะรังเกียจพ่อขนาดนั้นแม่ก็ไม่ต้องมานับว่าหนูเป็นลูกก็ได้
เรไร ถ้าแกเดินไปจากแม่ แกไม่ต้องกลับบ้านไปหาแม่อีก และไม่ต้องมาเรียกแม่ว่าแม่ อีกต่อไป เรไร
ถ้าหากว่ารักจบลงด้วยความแค้น เธอจะยังอาแค้นรักมันอยู่ไหม